นำเสนอ
ที่โรงเรียนอัมพวันนี่เอง
ครับสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างครับ
ก็ วันนี้นะคะที่เราไม่ได้มาถ่ายทำเรื่องการละเล่นเด็กไทยของโรงเรียนวัดอัมพวันนะคะ
ค่ะ
การละเล่นเด็กไทยก็สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิต แล้วก็ความคิดความเชื่อของคนโบราณ
อืม
คือการละเล่นเด็กไทยเนี่ย เป็นความคิดความสามารถของคนโบราณที่คิดการละเล่นขึ้นมาให้เด็กได้เล่นเป็นการฝึกประสาทฝึกสมาธิได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ครับ ครับ อื ม ครับ
แล้วก็เด็กจะเกิดความเฉลียวฉลาด แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเยอะแยะมากมายตามที่
หลาก
ค่ะ
เราได้
หลายเลยนะครับ
เยอะมาก
สติปัญญาก็ได้ในเรื่องของนะร้องรำทำเพลงก็ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ความสามัคคี
ท่วงทำนองต่างๆออกกำลังกายสนุกสนานความสามัคคี
ค่ะน้อง ค่ะ ค่ะ
หลากหลายจริงๆ
ค่ะน้องโต๊ะจะเห็นวันนี้เล่นหลายอย่างมากเลยนะ
ใช่
เยอะแยะมาก
คะ เยอะแยะมาก เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
คณะครูอาจารย์ แล้วก็ท่านผู้บริหารนักเรียนของโรงเรียนวัดอัมพวันนะคะ ที่ให้เรามาถ่ายทำการเล่นเด็กไทยในวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ขอฝากการละเล่นพื้นบ้านของโรงเรียนวัดอัมพวันด้วยนะคะ
และนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับที่เราควรจะอนุรักษ์และหวงแหนไว้กับการละเล่นพื้นบ้านนะครับที่เราภูมิใจนำเสนอโดยวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะครับในรายการศาสตร์ศิลป์ถิ่นไทยนะครับในโอกาสหน้าจะมีอะไรมาฝากกันไม่ควรพลาดเด็ดขาดวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกันนะครับน้องโต๊ดครับ
วันนี้สนุกสนานมากเลยค่ะ
ครับผม
ขนาดไม่ได้เล่นเองยังเหนื่อยเลย เยอะแยะมาก
ครับผมน่ารักมากทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ฝากไว้สำหรับทุกท่านนะครับไม่อยากให้จางหายไปนะครับอยากให้กลับมาเล่นกันใหม่นะสร้างสรรค์สิ่งดีๆแบบนี้
สนุกค่ะยังไงก็สนุก
สนุกแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ